ครับต้องขอขอบคุณนะครับตัวแทนของผู้นำฝ่ายค้านนะครับที่มารับเอกสารจาก องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะครับและมูลนิธินะครับคุ้มครองปกป้องพระพุทธศาสนาและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนจากทั่วประเทศนะครับ ก็ วันนี้นะครับเรามาขอความเป็นธรรมนะครับจากผู้นำฝ่ายค้านนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะว่า มีการยื่นกฎหมายนะครับอิสลามนะครับว่าด้วยครอบครัวมรดกที่ใช้อยู่แล้วใน4จังหวัดชายแดนใต้นะฮะแต่กำลังจะใช้ไปทั้งประเทศนะครับซึ่ง ตรงนี้มันจะมีผลกระทบกับคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะครับเพราะว่า คนใน70กว่าจังหวัดเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะมุสลิมอย่างเดียวมันมีคนไทยพุทธคนไทยคริสต์คนไทยซิกนะครับคนไทยจีนหรือคนศาสนาอื่นๆอีก90กว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศนะครับรวมอยู่ด้วย ซึ่งแน่นอนครับ การที่ ให้มีการใช้ศาลเพิ่มเติมเรื่องของศาลอิสลามเพิ่มไม่ว่าจะเป็นศาลแพ่งอิสลามศาลอุทธรณ์อิสลามศาลฎีกาอิสลามศาลเด็กเยาวชนอิสลามศาลจังหวัดอิสลามนะครับไปทั่วประเทศนะครับมันจะไปทำให้เกิดสูญเสียงบประมาณแผ่นดินผูกพันไปตลอดทุกปีนะครับแล้วยังต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำศาลต่างๆอีกนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่ชาวไทยพุทธเรากลัวมากก็คือผลกระทบกับลูกหลานไทยนะฮะเพราะว่า ด้วยวัฒนธรรมของชาวอิสลามเนี่ยเขาสามารถที่จะ เพียงแค่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมีเมนเนี่ยก็ถือว่า บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับหรือผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดช่วยตัวเองนะฮะได้เนี่ยก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว ซึ่งต่างกับวัฒนธรรมชาวไทยนะฮะของเราเนี่ยบรรลุนิติภาวะคืออายุ20 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วถ้าเกิดมีการเอากฎหมายอิสลามมาใช้อยู่ในจังหวัดที่มีคนส่วนใหญ่ของเทศที่เป็นคนต่างศาสนาอย่างคนไทยพุทธเนี่ยฮะสิ่งที่เราเป็นห่วงมากๆคือลูกหลานชาวไทยพุทธทั้งแผ่นดินนะครับจะถูกเอาเปรียบนะครับถูกคุกคามนะครับเพราะว่า วัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับเรื่องของ มรดกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายต่างๆเพียงแค่ เคยเป็นชาวพุทธมาเนี่ยแต่ถูกเปลี่ยนอย่างปู่เนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นอิสลามสักคนหนึ่งเนี่ย มรดกต่างๆของปู่เนี่ยถ้าปู่ตายไปเนี่ยก็จะเข้าอิสลามหมดลูกหลานคนไทยพุทธนะครับพ่อแม่พี่น้องของคนไทยพุทธก็จะไม่ได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันมีผลกระทบต่อคนไทยทั้งประเทศจริงๆนะครับจึงต้องให้ทางผู้นำฝ่ายค้านช่วย มาป้องกันหรือว่าแก้ไขเรื่องจุดนี้โดยด่วนนะครับ ขอบคุณครับ